คุย นะความในใจ กับคุณไม้หนึ่งรู้จักคุณไม้หนึ่งไหมเนี่ยอาจารย์ตุ้มอาจารย์ <laughs> เดี๋ยวครับอาจารย์นะ
เอ่อ สวัสดีนะคะพี่น้องเสื้อแดงที่รักทุกท่านนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พวกเราทุกคนก็ได้มาในงานชาปนเอ่อมางานศพนะคะมาฟังสวดเนี่ย เกือบจะบางคนก็ทุกวันบางคนก็เกือบทุกวันนะคะคือเมื่อมีโอกาสจะมาต้องขอขอบคุณแทนครอบครัวของคุณไม้หนึ่งนะคะ แล้วก็ขอบคุณแทนอาจารย์หวานนะคะนักกิจกรรมอาจารย์ผู้ร่วมงานกับคุณไม้หนึ่งมาโดยตลอด และที่สำคัญที่สุดนะคะ อาจารย์ว่าตอนนี้ขณะนี้นะคะดวงวิญญาณคุณไม้หนึ่งก็คงจะดูพวกเราอยู่ก็ต้องขอขอบคุณแทนดวงวิญญาณของคุณไม้หนึ่งนะคะอาจารย์ตุ้มมีความคุ้นเคยกับคุณไม้หนึ่งจะเรียกได้ว่าพอสมควรนะคะเพราะว่า เราก็ทำงานด้วยกัน คุณไม้หนึ่งเป็นคนดีนะคะแล้วก็ทำอะไรเพื่อประโยชน์ของประชาชนหรือว่าปวงชนชาวไทยมาโดยตลอดนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นเราไม่อยากเชื่อแต่มันเกิดขึ้นแล้วค่ะ แต่สิ่งที่จะทำให้นักสู้ทั้งหลายยังอยู่ต่อไปได้ ก็คือพลังของพี่น้องนะคะคนเสื้อแดงทุกคน ที่เรายังร่วมมือร่วมใจทำให้เห็นถึงความสามัคคีความรักใคร่ของพวกเราทั้งทั้งที่บางคนก็ไม่ได้รู้จักเป็นส่วนตัวกับคุณไม้หนึ่งเลยนะคะ แต่เมื่อรู้ว่านักสู้ของเราเกิดอะไรขึ้น เราก็จะมารวมตัวกันอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะซึ่งทำให้ฝ่ายตรงกันข้ามกับพวกเรารู้สึกสะทกสะท้านมากๆเลยว่าเอ๊ะคนเสื้อแดงมันอะไรกันเนี่ย ทำไมมันถึงได้รักกันขนาดนี้นะคะ อันนี้แหละค่ะเป็นพยานหลักฐานอย่างแท้จริงนะคะว่า ชัยชนะต้องเป็นของคนเสื้อแดงนะคะ เราต้องไม่ทอดทิ้งกันกับพี่น้อง วันพรุ่งนี้ค่ะจะเป็นวันชาปนกิจเวลาบ่ายโมงตรง ขอให้พี่น้องนะคะมาร่วม ส่งดวงวิญญาณคุณไม้หนึ่งนะคะ ไปสู่สุคตินะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวคุณไม้หนึ่งรวมถึงนะคะอาจารย์หวานและทีมงานทุกคนที่เคยทำงานกับคุณไม้หนึ่ง นะคะคนเสื้อแดงจะอยู่ได้นักต่อสู้ที่ยังอยู่ขณะนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้ที่ออกมาพูดกันตั้งหลายคนขณะนี้เนี่ยนะคะ เราอยู่ได้เพราะแรงใจของพี่น้องคนเสื้อแดงจริงๆเพราะนั้นนะคะอาจารย์ก็ขอวิงวอนนะคะว่า อย่าลืม นะคะอุดมการณ์ของเรา อย่าลืมหลักการของพวกเรา เราต่อสู้เพื่อความถูกต้องความยุติธรรม ตราบใดที่เรายังไม่ได้ความยุติธรรมนะคะหรือประชาธิปไตยที่แท้จริง เราจะไม่มีวันเลิกขบวนการของเราเด็ดขาดนะคะ เราจะรักกันและกัน เราจะร่วมมือร่วมใจกันเอาความสำเร็จนะคะเอาชัยชนะ มาสู่ประเทศชาติของเราให้ได้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
เยี่ยมครับอาจารย์ ครับขอบคุณท่านอาจารย์ตุ้มพี่สาวของเราอีกคนหนึ่ง ที่เป็นนักวิชาการที่ต่อกลุ่มคณะญาติของนักโทษการเมืองจากอุบลราชธานีจากจิตอุบล ได้นำทีมมาร่วม งานในวันนี้ด้วยขอบพระคุณไว้ในโอกาสนี้